ครับสวัสดีครับนะวันนี้ก็มีในส่วนของ วีออส นะครับเลขไมล์หลักหมื่นบอกเลยว่าเข้ามาเยอะนะครับเดี๋ยวผมอัปเดตให้เนาะในส่วนของฝั่งนู้นก็มีนะครับแล้วก็ด้านหลังผมก็มีนะครับแต่ขอนำเสนอคันนี้ก่อนละกันนะครับถ่ายง่ายๆเนาะเป็นรถหน่วยงานประวัติศูนย์นะครับผมได้เข้ามาทั้งหมดนะครับยี่สิบกว่าคันเลยนะครับเลขไมล์หลักหมื่นเพียบเลยพี่นะครับแถมได้เป็นตัว หนึ่งจุดห้า ตัว Entry นะครับที่ได้เป็นล้อแม็กแล้วเรียบร้อยนะครับคันนี้ราคาอยู่ที่ สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน นะครับเลขไมล์เก้าหมื่น ทะเบียนเก้าหน้านะครับกสเจ็ดหนึ่งเก้าสี่ ไปทะเบียนกรุงเทพแล้วเรียบร้อยนะครับออปชั่นบอกเลยว่าใช้งานได้นะครับแล้วก็ราคาถูกๆนะฟรีดาวน์ผ่อนแค่ เจ็ดพัน เท่านั้นนะครับใครได้ไปใช้งานยังไงก็คุ้มนะครับคันนี้เป็นรถปี สองพันยี่สิบ นะครับเลขไมล์เก้าหมื่นเนาะกับราคาอยู่ที่ สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน นะครับใครได้ไปคุ้มค่าด้านหลังมีส่วนของเซ็นเซอร์กะระยะถอยให้แล้วเรียบร้อยนะครับ หนึ่งจุดห้า ตัว Entry ผมว่ากำลังพอดีนะแถมในรถปี สองพันยี่สิบ นะครับรถหน่วยงานประวัติศูนย์ด้วยมีการเข้าศูนย์ทุกระยะนะครับรถพวกนี้จะเป็นรถเกรด A นะครับโอ้โหใครว่าเขาเล็กไม่เล็กนะครับกว้างมากและที่สำคัญนะครับด้านหน้าสวยๆเลยนะครับกระจกมองข้างไฟฟ้าปรับไฟฟ้าแล้วเรียบร้อยนี่ครับ โอ้โหรถกลิ่นหอมมากนะพี่ บอกเลยว่ารถหน่วยงานพวกนี้เขาดูแลรักษาดีมากนะครับมีการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องนะมีการเปลี่ยนยางนะครับมีการต่อภาษีพรบไม่มีขาดแน่นอนนะครับใครได้ไปคุ้มค่าส่วนรายละเอียดจะเป็นยังไงนะครับทั้งหมดนี้นะเดี๋ยวผมอัปเดตให้ในคลิปถัดไปนะครับ ครับสวัสดีครับนะวันนี้ก็มาเจอกับผมนะครับแมนเพชรยนต์คนที่ยิ่งใหญ่ที่สุดแล้วในมีนบุรีนะครับวันนี้ก็จะมาอัปเดตในส่วนของรถหน่วยงานเข้าใหม่นะครับบอกเลยว่าเข้าใหม่เยอะมากไม่หลักหมื่นเยอะมากนะครับก็เป็นรถหน่วยงานที่มีการเข้าศูนย์เช็คระยะทุกระยะนะครับก็รถพวกนี้มันดีนะเป็นไมล์แท้ด้วยนะครับและที่สำคัญรถคัดเกรดนะครับโอ้โหนะ ใครไม่ดูคลิปนี้บอกเลยว่าพลาดยาวๆนะสำหรับคันนี้ก็เป็นตัว หนึ่งจุดห้า ตัว Entry นะครับส่วนมากที่เราจะเห็นจะเป็นในส่วนของตัว Entry ที่เป็นล้อกระทะใช่ไหม แต่คันนี้บอกเลยว่าได้เป็นล้อแม็กแล้วเรียบร้อยครับล้อแม็กทั้งหมดเลยนะที่ผมได้มานู่นด้วยนะครับ อ่านะครับคันนี้ก็เลขไมล์เก้าหมื่นนะครับออปชั่นครบๆนะ คันนี้ก็ราคาที่ สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน เองพี่นะครับ ไมล์แค่ เก้าหมื่น นะไมล์เก้าหมื่นฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ประมาณสัก เจ็ดพันห้าร้อย นะครับนะประมาณ เจ็ดพัน กลางๆนะครับนะฟรีดาวน์นะเอาทุกอย่างมารวมในยอดจัดสามารถทำได้เหมือนกันนะครับคันนี้ก็ถือว่าสวยเลยนะครับโดยรวมนะโอเคนะแดชบอร์ดสวยๆนะครับเดี๋ยวผมพาไปอัปเดตในส่วนของ ไมล์ที่น้อยที่สุดนะครับคือคันนี้นะครับ อันนี้ไมล์สี่หมื่น นะครับป้ายทะเบียน เก้า กพนะครับแปดศูนย์ห้า ด้านหลังมีเซ็นเซอร์ให้เรียบร้อยคันนี้รถปี สิบเก้าจุดยี่สิบ นะครับเลขไมล์ สี่หมื่นเจ็ดพัน เท่านั้นนะครับเลขไมล์ สี่หมื่นเจ็ดพัน เท่านั้นนะครับกับราคาที่ สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน โอ้โหนะคันนี้ก็ถือว่าสวยนะด้านในเหมือนกันเลยนะเดี๋ยวด้านในผมพาไปดูคันนู้นแล้วกันนะเดี๋ยวผมขออัปเดตพวกนี้ก่อนนะครับแล้วก็อีกคันหนึ่งนะป้ายทะเบียน เก้า กยเหมือนกันเก้าหน้าเหมือนกันพี่นะ สี่ หกหกสาม นะครับนะ สี่หกหกสาม ขออนุญาตดูชีตแป๊บหนึ่งนะครับ อ่านะครับ หนึ่งจุดห้า ตัว Entry คันนี้เลขไมล์ เจ็ดหมื่นหนึ่งพัน นะครับราคาเท่ากันเลยที่ สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน นะครับไมล์ เจ็ดหมื่น รถปี สองพันยี่สิบ นะครับ หนึ่งจุดห้า ตัว Entry พี่เข้ามาเยอะแยะมากมายใครไม่ดูบอกเลยว่าพลาดมากนะครับเป็นรถหน่วยงานที่ผมได้มา ยี่สิบ กว่าคันนะครับแต่อยู่ตรงเนี้ยนะเลขไมล์หลักหมื่นกันทั้งนั้นเลยนะครับใครพลาดพลาดยาวๆนะสำหรับลูกค้าที่ทำอาชีพเกี่ยวกับปล่อยรถเช่าต้องการรถ ประมาณประมาณสักห้าคันสิบคันหรือยี่สิบคันนะครับมาติดต่อทำธุรกิจกับผมได้นะครับรถพวกนี้ก็เป็นเครื่อง หนึ่งจุดห้า นะผมว่ากำลังพอดีนะครับไม่ช้ำง่ายแถมได้เป็นแบรนด์โตโยต้าดูแล บำรุงรักษาถูกด้วยนะครับเพราะว่าเขาไม่ได้มีศูนย์ทุกจังหวัดนะครับเขามีศูนย์ทุกอำเภอนะนี่คือแบรนด์ยอดนิยมอันดับหนึ่งของประเทศไทยนะครับแล้วก็รถเป็นรถที่ดีด้วยนะหนึ่งจุดอ่าเครื่อง หนึ่งจุดห้า เครื่อง หนึ่งพันห้าร้อย ซีซี นะหนึ่งร้อยแปดแรงม้าผมว่ากำลังพอดีขับทางไกลได้ นะครับนะขับทางไกลได้บอกเลยว่าเครื่องไม่มีฮีทไม่มีร้อนแน่นอนนะครับแล้วก็ที่สำคัญมา สำหรับตัวนี้เป็นตัวนี่ผมเคยบอกแล้วตัว Entry นะครับมันจะเป็นล้อกระทะเนาะนี่ครับ แต่ล็อตนี้ที่ผมได้มาคือมันจะเป็นล้อแม็กทั้งหมดเลย นะครับได้เป็นล้อแม็กแล้วเรียบร้อยนะตัวนี้ก็ราคา สามแสนหกหมื่นเก้าพัน แต่มันจะได้เป็นปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ คันนี้ได้ปี สองพันยี่สิบเอ็ดจุดยี่สิบเอ็ด เนาะคันนี้เลขไมล์ เจ็ดหมื่น นะครับนะคันนี้เลขไมล์ เจ็ดหมื่น ด้านในเหมือนกันเลยนะครับด้านในเหมือนกันเลยนะแต่แต่แค่บริษัทกันอ่ะคนละบริษัทกันนะผมขออนุญาตแป๊บหนึ่ง อ่ะ ตรงนี้มันจะได้รถปียี่สิบเอ็ดสำหรับคนที่อยากเอาไปต่อยอดนะครับไปทำอาชีพเสริมนะหลังเลิกงานหลังอะไรประมาณนี้ รถปี ยี่สิบเอ็ด จุดยี่สิบเอ็ด เอาไปใช้งานยาวๆนะครับเพราะว่าเลขไมล์น้อยด้วยนะเลขไมล์ เจ็ดหมื่น ด้านด้านหลังก็เหมือนกันเลยนะ อ่าเดี๋ยวผมพาไปดูในส่วนของด้านในฝั่งนี้นะเดี๋ยวค่อยดูกันนะครับ แล้วก็ในส่วนของ Vios นี่อีกคันหนึ่งนะครับตัวนี้เป็นตัว Entry แต่เป็นล้อกระทะนะครับ เป็นล้อกระทะตัวนี้ หนึ่งจุดห้า ตัว Entry ราคา สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน รถปี ยี่สิบ คันนี้เลขไมล์ แปดหมื่น นะครับป้ายทะเบียนเก้าหน้าเหมือนกันนะครับนะเก้ากสเจ็ดเก้าศูนย์เจ็ด อ่าเจ็ดเก้าศูนย์เจ็ดนะแล้วก็ในส่วนของอู้ด้านหลังอีก นะครับรถเข้ามาเยอะนะครับรถเข้ามาเยอะมากนะเฉพาะ Vios เนี่ยผมได้มาประมาณ ยี่สิบ คันเลยนะครับ คันนี้ผมขออนุญาตเข้าดูชีตแป๊บหนึ่งนะครับ อ่าอ่าคันนี้มีป้ายสคบแล้วตัวนี้ได้เป็นล้อแม็กนะครับ ได้เป็นล้อแม็ก อ่าคันนี้เพิ่งเพิ่งเข้ามาเหมือนกันคันนี้เลขไมล์ห้าหมื่นผมเคยถ่ายไปแล้วแหละนะครับคันนี้เลขไมล์ห้าหมื่น นะ หนึ่งจุดห้า ตัว Entry ราคา สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน นะครับใครได้ไปคุ้มค่ารถปี ยี่สิบจุดยี่สิบ นะครับเดี๋ยวเราไปดูด้านในกันนะครับว่ารถที่ผมถ่ายมาทั้งหมดด้านในจะเป็นยังไงนะตัว Entry มันเหมือนกันหมดเลยนะครับในส่วนของด้านในนะ แต่มาดูในส่วนของไมล์ เก้าหมื่น ก่อนละกันเพราะว่าอยู่ตรงเนี้ยมันอยู่ใกล้ที่สุดแล้ว นะครับตรงนี้ก็ได้เป็นในส่วนของดิสหน้าแล้วเรียบร้อยนะครับโดยรวมนะครับตัวแก็บตัวอะไรไม่มีการชนหนักแน่นอน พี่ไม่ต้องห่วงนะครับรถหน่วยงาน นะครับรถหน่วยงานอันไหนมันไม่ดีเขาเปลี่ยนทิ้งอยู่แล้วนะครับเบิกศูนย์อะไรแท้ด้วย นะครับโดยรวมนะถือว่าโอเคนะครับแล้วก็มีเซ็นเซอร์กะระยะถอยให้ทุกคัน เนาะแล้วก็ด้านในผมให้ดูก่อน นี่ครับ ด้านในเขาจะเหมือนกันหมดทุกอย่างเลยนะเป็นเบาะผ้าแบบนี้นะครับตรงนี้ก็จะออกเป็นสีส้มนะอ่าสีส้มเรืองแสงนิดนึง นะครับ ตรงนี้ก็ถือว่าสวยเลยพี่นะครับเครื่องเล่น ซี ดี ดี วี ดี มีมาให้สามารถเชื่อมต่อ ยู เอส บี ได้นะครับด้านหลังกว้างขวาง ใครได้ไปยังไงคุ้มค่าแน่นอนนะครับก็ประมาณนี้นะดูเครื่องยนต์ไหม ดูฝาท้ายไหม นะครับ มาในส่วนของฝาท้ายนะครับ วันนี้มาอัปเดตให้นะครับวันนี้มาอัปเดตให้เนาะในส่วนของฝาท้ายตัวหัวน็อตมันก็จะกิบแบบนี้เลยพี่ นะครับขานี้ไม่ยึดอ่าขานี้ไม่หักไม่งอนะครับ ไม่เอามาต่อไม่เอามาเชื่อมนะหัวน็อตนี่สวยๆ นะครับมันจะเป็นแบบนี้ทุกคันเลย แล้วแต่ลูกค้าจะชอบไมล์น้อยไมล์เยอะชอบป้ายทะเบียนคันไหนแค่นั้นนะครับติดต่อมาได้คุณแมนครับ ขอดูแบบดูแบบเรียวๆแบบ คันนี้หน่อยนะครับนะเก้ากสแคปแล้วส่งหาผมได้ทันทีนะครับ เจ็ดหนึ่งเก้าสี่คันนี้เลขไมล์ เก้าหมื่น นะครับราคา สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน หรืออยากได้เลขไมล์ เจ็ดหมื่น หรืออยากได้เลขไมล์ ห้าหมื่น หรืออยากได้เลขไมล์ที่อยู่ด้านหลังผมนะ สี่หมื่น นะครับราคาเท่ากันเลยนะ สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน แต่ไมล์น้อยใครไวกว่าได้ก่อนนะครับ ก็ประมาณนี้นะเดี๋ยวผมพาไปดูในส่วนของห้องเครื่องยนต์กันนะครับว่าจะเป็นยังไงเนาะคลิปนี้อาจจะสั้นหน่อยนะครับเพราะว่าตอนนี้ผมอยู่โรงช่างนะ อ่าอยู่โรงช่างมาเช้าหน่อยนะอ่ามาเช้าหน่อย ขออนุญาตเปิดคันนี้ให้ดูแล้วกัน มา ในส่วนของวารันตีนะครับผมมีให้แน่นอนนะพี่ไม่ต้องห่วงนะเพราะว่ารถทุกคันไม่ใช่ว่าผมเอามาล้างตั้งแล้วขายเลยนะผมต้องมาทำการ คิว ซี อีกรอบนึงนะครับมีการตรวจเช็คว่าอันไหนเสียอันไหนเบิกศูนย์อะไรไหนพังอะไรไหนแตกนะครับต้องมีการชงแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ให้ลูกค้าไม่ขายสภาพที่ว่าเอ้ยด้านหน้าโดนเฉี่ยวมาไม่เก็บงานไม่นู่นไม่นี่นะครับทุกอย่างต้องมีการทำให้ลูกค้านะครับลูกค้าไม่ต้องห่วงเลยแบตเตอรี่เกินปีครึ่งผมเปลี่ยนให้นะลูกค้าไม่ต้องกังวลเลยนะครับแล้วก็ในส่วนของตัวหัวน็อตนะคานด้านข้างนะครับนะสวยๆแบบนี้ รอยน้ำมันเยิ้มของตัวแบตเตอรี่ นะครับไม่อ่าของเครื่องยนต์นะไม่มีเครื่องยนต์รหัสเดียวกันกับตัว อัลติสเลยนะ Dual วี วี ที ขีด ไอ นะครับและที่สำคัญเนาะนี่ครับโอ้โหนะสวยๆหัวน็อตนี่แจ่มๆ แผ่นกันความร้อนไม่มีฉีกขาดใครได้ไปยังไงก็คุ้มนะสำหรับคันนี้เนาะ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับวันนี้ก็มาอัปเดตให้ในส่วนของฝั่งนู้นนะครับก็มีให้เหมือนกัน นะครับมีพวกอัลติสอัลติสก็เข้ามาเยอะนะครับอัลติสกับ วีออสนะเพราะว่าเป็นรถหน่วยงานที่เป็นยอดนิยม นะครับคันนี้ก็ถือว่าสวยนะ อ่าผมขออนุญาต คันนี้แล้วกันนะครับคันนี้ราคาแค่ สองแสนแปดหมื่นเก้าพัน เอง นะครับเป็นรถปี สองพันสิบแปด นะคันนี้เลขไมล์ผมขออนุญาตดูแป๊บหนึ่งนะครับ เลขไมล์แสนสามหมื่น อ่ะเลขไมล์แสนหนึ่งหมื่นนะครับนะแสนหนึ่งหมื่นแสนกับอีกหนึ่งหมื่นนะครับ อ่ะได้เป็นล้อแม็กเรียบร้อยอันนี้คือเป็นรถหน่วยงานนะอันนี้ก็ราคาดีป้ายทะเบียน แปดศูน สาม นะครับราคา สองแสน กว่าบาทเอง นะเลขไมล์เพิ่งแสนต้นนะครับนะเลขไมล์เพิ่งแสนต้นเนาะ ป้ายทะเบียนสวยด้วย นะครับป้ายทะเบียนสวยด้วยพวกนี้ก็จะเป็นในส่วนของตัวเอ่อเอาติดไป นะครับก็ประมาณนี้เนาะ สุดท้ายนี้ครับนะก่อนลาจากกันนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามผมด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดรถใหม่สวยๆแบบนี้เนาะวันนี้ผมแมนเพชรยนต์ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับอย่าลืมกด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยเพื่อที่จะไม่ได้พลาดรถใหม่ๆสวยๆแบบนี้เรื่องภาษีพรบผมต่อให้โอนให้อยู่แล้วนะครับลูกค้าไม่ต้องห่วงใครซื้อสดที่นี่ก็มีประกันขายบอกเลยว่าแมนเพชรยนต์ขายทุกอย่างนะครับแค่ติดต่อมานะครับเพราะว่าประกันนี้มันขึ้นอยู่กับเบี้ยอายุลูกค้าอยู่แล้วนะครับมันอาจจะไม่เท่ากันเนาะ ก็เริ่มต้นตั้งแต่ หนึ่งหมื่นห้าพัน จนถึง สองหมื่น ไปเลยนะครับหรือถ้าเป็นรถที่ราคา หกแสน ห้าแสน ขึ้นนะครับมันก็จะแพงหน่อยนะครับนะ สองหมื่น สองหมื่นสี่ สองหมื่นห้าพัน ประมาณนี้นะครับสุดท้ายนี้ก่อนลาจากกันผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับสวัสดีครับ